วันนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่พี่ชอบอ่าน ใครที่กำลังสับสนอยู่ว่าเฮ้ยฉันเนี่ยทำอย่างนี้ถูกต้องไหมฉันทำอย่างนี้มันเหมาะสมกับสิ่งที่ฉันเป็นอยู่หรือเปล่าสังคมจะมองฉันยังไงกำลังโลเลในความฝันตัวเองหนังสือนี้ตอบโจทย์มากนะครับชื่อหนังสือว่าโทษทีวันนี้ชีวิตฉันสำคัญที่สุดนะครับหนังสือเล่มนี้หาซื้อได้นะครับพี่อ่านบางช่วงบางตอนให้ฟังสมัยประถมตอนเรียนวิชาเลขทั้งๆที่เป็นคำถามที่รู้คำตอบอยู่แล้วแต่พอเห็นเด็กข้างๆแก้โจทย์ต่างออกไปฉันเลยคิดว่าตัวเองทำผิดแล้วตอบตามเด็กคนนั้นสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการเรียนเสริมที่โรงเรียนบางครั้งแม้รู้คำตอบอยู่แล้วแต่พอมองไปรอบข้างก็ลงเอยด้วยการเลือกสิ่งที่ผิดเพราะแคร์ความรู้สึกและสายตาคนอื่นแทนที่จะเขียนบทความแบบที่ตัวเองชอบกลับเขียนแบบที่คนอื่นคิดว่าเจ๋งวาดรูปก็วาดตามที่คนอื่นคิดว่าจะชอบมากกว่าที่ตัวเองชอบสำหรับฉันตอนนี้เอาเวลาไปเรียนรู้ชีวิตที่เหลือของตัวเองดีกว่ายังมีเรื่องที่ฉันไม่เข้าใจอีกมากมายนะครับนี่แหละมันจะสอนเราว่าหยุดฟังเสียงรอบข้างจากคนอื่นให้ฟังเสียงใจตัวเองนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่หนังสือเล่มนี้กำลังจะบอกเรานะครับใครที่มีความฝันและกำลังไม่มั่นใจพี่แนะนำให้มาอ่านครับสายที่3นี่ปรับอารมณ์กันนิดนึงนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟพอสมควรนะครับเคยตกเป็นเหยื่อโดนแฟนเพื่อนข่มขืนนะครับ
เท้าความไปก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นคนมีเพื่อนเยอะมากแล้วก็มีเพื่อนแบบหลากหลายกลุ่มมากซึ่งเราก็จะมีเพื่อนที่แบบเป็นกลุ่มก้อนที่สนิทกันแบบมากๆอยู่มันก็จะมีทั้งเพื่อนผู้หญิงผู้ชายรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรกันแบบนี้เนาะเวลาที่เราแบบนัดไป hang out ไปเที่ยวปาร์ตี้ต่างๆมันก็ต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันพอสมควรในการที่แบบเราจะไปด้วยกันหรืออยู่กันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆมันมีอยู่วันหนึ่งที่วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เราก็มีปาร์ตี้สังสรรค์กันแหละซึ่งวันนั้นอ่ะคนค่อนข้างเยอะมากแล้วทุกคนก็กินดื่มกันเต็มที่เอาตรงๆพี่ก็สุดโต่งก็คือก็กินแบบสุดทุกครั้งอะไรแบบเนี้ยซึ่งเรารู้แล้วอยู่แล้วว่าสุดท้ายเวลาเราจะกลับบ้านเนี่ยเราจะมีเพื่อนที่แบบส่งเราคือปลอดภัยซึ่งในวันนั้นเนี่ยทุกคนก็คือเมากันหมดแล้วเพื่อนๆก็พยายามทยอยกันส่งเพื่อนคนนู้นคนนั้นคนนี้กลับบ้านเพื่อนคนสุดท้ายที่อยู่กับเราเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของเราเหมือนกันตอนนั้นน่ะพี่พยายามเรียกแท็กซี่หลายรอบมากซึ่งแก๊ปมันก็แบบปฏิเสธแบบไม่รับหลังจากที่แก๊ปไม่รับเนี่ยก็มีบุคคลคนนี้ค่ะที่เป็นแฟนของเพื่อนซึ่งเขาก็พูดว่าเขาจะแบบอยู่ส่งเราเอง
อืม
ซึ่งเพื่อนผู้หญิงของพี่ที่อยู่อีกคนนึงนั้นที่ยังไม่กลับไปเนี่ยก็บอกว่าอ่ะโอเคไม่เป็นไรงั้นกูฝากมึงส่งด้วยละกันก็คือไม่ได้คิดอะไรแฟนของทั้งคู่เนี่ยกลับไปแล้วณตรงนั้นน่ะด้วยความที่มันแบบเบลอคำพูดที่ได้ยินนะตอนนั้นก็คือว่าเขาจะแบบเดี๋ยวเขาส่งขึ้นรถเองแล้วเดี๋ยวกลับไปแล้วคือเพื่อนบอกว่ามึงไลน์บอกกูด้วยนะนี่ก็ยังตอบเอออห่อหมกว่าโอเคเดี๋ยวกูไลน์บอกสิ่งที่พี่จำได้ในความสลึมสลือตรงนั้นคือคนคนนั้นน่ะเขาพาเราไปในที่เป็นที่มิดชิด
อืม
แล้วก็พยายามที่จะมีอะไรกับเรา
พาไปในที่นี้หมายถึงว่าลากไป บังคับไปอย่างเงี้ยฮะไม่ได้ขึ้นรถไป
ใช่ คือเขาเป็นไม่ได้ขึ้นรถสมมติมีร้านมีที่รับตรงร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอุ่น
ครับครับ
ก็คือแบบเขาอะจูงเราไปเขาก็พยายามแบบเหมือนใช้กำลังที่มีทั้งหมดอะเพื่อที่จะทำอะไรแบบอย่างว่าซึ่งเราพยายามต่อสู้แบบที่สุดแรงของเราที่สติเราจะมีได้ที่เราจะทำได้เราร้องไห้อ้อนวอนขอพูดทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเขาก็ไม่ได้หยุดการกระทำนั้นๆไปจนสำเร็จปลายทางเขาอะ
ครับ
แล้วเขาก็พาเราไปส่งเราขึ้นรถกลับบ้านแล้วก็ไปนั่งแบบช็อกอยู่ที่บ้านว่าแบบมีคนกระทำแบบนี้กับเราเราจะทำยังไงดีแล้วคนคนนั้นก็คือคนที่เป็นแฟนของเพื่อนเรา
เพื่อนสนิทพี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
เพื่อนสนิทแบบสนิทเลยเราก็คิดแล้วว่าแบบเราจะทำยังไงดีเราก็เลยตัดสินใจโทรปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาที่บ้านปรึกษาหลายคนแบบเราก็พูดเรื่องนี้แหละว่าโอเคมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราสะเพร่าเราเมาเราภาพตัดเราจำอะไรไม่ได้ด้วยเชื่อไหมว่าคนในกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มก้อนที่สนิทกันอะไม่มีใครเชื่อคำพูดพี่เลยสักคนเดียว เขาบอกว่าเขาอยากได้ยินจากปากบุคคลคนนั้นเองเพราะเขาก็ไม่เชื่อว่าบุคคลคนนั้นน่ะจะทำอะไรแบบนี้เรากลายเป็นคนที่แบบว่าเราตัดขาดจากสังคมไปเลยอ่ะมันเหมือนเราเดินออกจากบ้านแล้วมีคนยืนมองเราอยู่เป็นร้อยคนนะอุ่นแบบมองเราหัวเราะแล้วแบบเหมือนด่าเราในใจเหมือนประณามเราในใจนึกออกปะมันอาจจะเป็นเรื่องสนุกของใครบางคนในการพูดถึงนะแต่มันคือความเจ็บปวดของคนคนหนึ่งที่ต้องลบไปนะไม่ว่าจะเป็นแบบบนโซเชียลหรืออะไรก็ตามจากที่เราเคยเป็นคนที่แบบมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่มาเข้ามาแบบกระทบจิตใจทำให้เราแบบเปลี่ยนไปเลยอะ
ครับ ครับ
แล้วก็เวลาทุกครั้งที่นอนก็จะแบบ มีภาพอันนั้นอะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาในหัวอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็ต้องใช้การกินยาช่วย
ครับ
ไปด้วยในระยะหนึ่งที่รู้สึกแย่ที่สุดและเสียใจที่สุดคือเหมือนเราจะต้องเสียเพื่อนไป
อืม
เราจะต้องแบบเสียแบบอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกแบบไว้วางใจอ่ะ
แล้วความสัมพันธ์มันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเสียเพื่อนไปด้วยแบบเนี้ยใช่ไหมครับ
มันเป็นฟีลนั้นอะ มันเป็นจบเลยอะคือมันเดินต่อไม่ได้อะอุ่นมันหาทางออกไม่เจอเราก็ไม่รู้เหมือนกันมันตันไปหมดเลยอย่างเงี้ย
อืมๆ พี่บีมีอะไรอยากจะพูดกับใครเหล่านั้นไหมครับหรือว่าจะพูดอะไรก็ตามแต่ใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลยนะพี่บีอืม
คือจริงๆแล้วอ่ะอยากแบบบอกผู้หญิงทุกคนผู้หญิงทุกคนเลยไม่ว่าแบบคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเวลาที่เราไปไหนก็ตามอ่ะหรือเราอยู่กับใครก็ตามที่เราคิดว่าเราไว้ใจแล้วอ่ะคือสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่ได้มีใครที่เราไว้ใจได้เลยตราบใดที่เมื่อไหร่ที่เราเป็นผู้หญิงนะหรือว่านอกจากนั้นคุณยินยอมให้กับเขาเองต่อให้เราพูดออกไปอ่ะ มันบอกไม่ได้หรอกว่ามีใครจะเชื่อเราหรือมั่นใจในตัวเราหรือเปล่าเพราะสุดท้ายแล้วอะทุกอย่างมันสามารถพลิกได้หมดคดีอาจจะกลายเป็นว่าเป็นเราไปเริ่มก่อนก็ได้ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปไหนหรือทำอะไรหรือเราจะไป
อืม
hang out ไปเที่ยวให้สุดโต่งหรือแบบอะไรแบบเนี้ยให้แบบนึกถึงตัวเองแล้วก็ระวังตัวเองแบบให้เยอะอะเมื่อเหตุการณ์ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอะมันเสียอะไรแบบหลายๆอย่างตอนนั้นพี่ก็เปิดใจบอกกับทุกคนที่พี่คุยอยู่ด้วยแต่ยังไม่ได้คบกัน
ครับ
ก็กลายเป็นว่าพี่ต้องเสียบุคคลเหล่านั้นไปด้วยในชีวิตทั้งๆที่เราคิดว่าแบบ เราเลือกที่จะบอกเขา
อืม
นะว่าเราเจออะไรแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วอะมันไม่ได้มีใครยอมรับได้ทุกคนน่ะนึกออกปะ
เข้าใจนะครับพี่
แต่ก่อนน่ะเคยแบบฟังเพลงพี่โอ๊ตเพลงยิ้มอะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ที่ฟังเพลงนั้นแล้วแบบฟังแล้วมันร้องไห้อะมันทรมานแบบคือมันเหมือนแบบเราต้องบอกคนอื่นว่าเราไม่เป็นอะไรเว้ยแต่ว่า จริงๆแล้วลึกๆมันแบบ มันสะเทือนมันสะเทือนมากคือทุกวันเนี้ยที่มาพูดได้ในวันนี้ถือว่าเข้มแข็งแล้วในระดับหนึ่งเพราะก่อนหน้านี้คือไม่สามารถที่จะพูดถึงหรือเมนชั่นถึงได้เลยมันเป็นอาการแบบขยะแขยงอะอุ่นนึกออกไหมแบบ
เรา เข้าใจครับพี่ครับผมเข้าใจมากๆเลยแล้วก็
อืม
เข้าใจที่ฟังเพลงยิ้มแล้วก็รู้สึกอินมากๆเพราะว่า ทุกๆท่อนมันบ่งบอกถึงตัวพี่บีเลยถูกต้องไหมครับว่าบางปัญหาเราได้แต่บอกว่าฉันไม่เป็นไรนะบางทีความทุกข์มันไม่ได้แสดงออกทางน้ำตามันก็ได้แต่ยิ้มให้กับคนอื่นว่าเฮ้ยฉันโอเคแล้วถูกต้องไหมพี่
อืมใช่ใช่